สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare ในวิดีโอนี้ฉันจะแสดงวิธีแก้ปัญหา iPhone เช่นติดอยู่ที่โลโก้ Apple โดยการใช้ ReiBoot เพียงเชื่อมต่อ iPhone ของคุณเข้ากับคอมพิวเตอร์ เลือกสายเคเบิลเดิมเพื่อการเชื่อมต่อที่เสถียร คุณสามารถใช้ฟีเจอร์การซ่อมแซมระบบ ReiBoot เพื่อแก้ไขระบบโดยไม่สูญเสียข้อมูลใดๆ หากคอมพิวเตอร์ของคุณไม่สามารถตรวจจับโทรศัพท์ของคุณได้ ให้ทำตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อเข้าสู่โหมดการกู้คืนบน iPhone ของคุณ หลังจากการดาวน์โหลดเฟิร์มแวร์แล้ว คุณสามารถซ่อมแซมโทรศัพท์ของคุณได้โดยไม่สูญเสียข้อมูลใดๆ หากปัญหายังคงมีอยู่ คุณสามารถลองใช้การซ่อมแซมแบบลึกแทนได้ ที่ Tenorshare เรามุ่งมั่นที่จะทำให้ประสบการณ์ iOS ของคุณราบรื่น และสนุกสนานยิ่งขึ้น ขอบคุณที่เลือก ReiBoot เป็นพันธมิตรที่เชื่อถือได้ของคุณในการซ่อมแซมและจัดการ iOS พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ